ジャピジャピな晴れてムビムビの踊れあだこだやんだってなんもないって yeah まだまだまだ上がっていけ心躍る方へそんな感じで It's alright パラパラ follow me.
ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับผมนะครับผม NaguNo นะครับ อ่าหลังจากที่ผมหายหน้าหายตาไป สองอาทิตย์กว่าๆนะครับ เนื่องจากมีการเรียนและการสอบนะครับ แต่ช่วงนี้ผมก็อาจจะลงคลิปถี่เรื่อยๆแล้วนะ เพราะว่าปิดเทอมปิดเทอมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่วันนี้ผมก็ได้ทำการเปลี่ยนเอ่อโปรไฟล์ช่องใหม่นะครับคือเปลี่ยนเป็นรอบที่สามแล้วเนาะ ก็ <laughs> เผื่อบางคนจำไม่ได้ไงว่าอาจจะเป็นผมนะ อ่าวันนี้เรามาอยู่ของเรื่องตัวละครของเจ็ดเทพโจรสลัดบากี้นะครับ เออหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมไม่ไปรีวิวเอ่อไอเจ็ดเทพโจรสลัดโมเรียหรือไออดีตเจ็ดเทพโจรสลัดคอโคไดนะตัวใหม่อะที่มันเข้ามานะ เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ได้แบบกองเพชรแล้วสุ่มแล้วนะ เพราะว่าขี้เกียจนะหลายอย่างเลย แต่ตอนนี้ผมก็ฝากเพื่อนอีกช่องหนึ่งผมไอ้นี่นะลงไปนะที่ผมแชร์ไปที่สาธารณะชื่อ Demon King นะครับ ก็ไปดูกันได้นะครับ เขาจะพูดหมดเลยว่า skill ดีหรือไม่ดีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาเล่นบาร์กี้ดูนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยเห็นมีใครเล่นบาร์กี้ไง ก็อยากเอามาลองในโหมด แปดสิบ ดูว่าตัวมันเนี่ยยังไหวไหม เพราะว่ามันก็เป็นตัวใหม่อยู่อีกตัวหนึ่งนะบาร์กี้เนี่ย แต่ไม่ใช่ตัว legend ไง โอเค เดี๋ยวเรามาอ่าน trait ตัวละครกันแล้วกันเนาะ แต่จริงๆแล้วเนี่ย คือเกมมันเป็นภาษาไทยแล้วอะทุกคนก็สามารถมาอ่านกันได้เนาะ แต่ว่าผมจะอ่านให้ฟังอีกรอบนึงแล้วกัน อ่ะ skill หนึ่งนะครับ ปืนแยกชิ้นส่วนนะครับ ผมจะไปที่เลเวลห้านะครับ อ่ะพลังโจมตีก็จะอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ นะครับผม โจมตีต่อเนื่องสูงสุด สอง ครั้งนะครับ แล้วก็ความเร็วลด เอ่อ ลดความเร็วเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อเนื่องสอง ต่อเนื่องเนี่ยสองครั้งเหมือนข้างบนนะ โจมตีต่อเนื่องนะ แล้วก็ระยะเวลาเอฟเฟกต์เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีนะครับผม cooldown skill อยู่ที่ ยี่สิบสาม วินาทีนะครับผม อ่ะ skill ที่สองนะครับ มาที่เลเวลห้าเลยนะครับ skill โจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผม แล้วก็ตีครั้งที่สองก็จะอยู่ที่ฮิตละ ห้าสิบห้า มั้งครับ แล้วก็โจมตีต่อเนื่องเนี่ย สิบ ครั้งนะครับผม cooldown skill อยู่ที่ สามสิบเอ็ด วินาทีนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูที่ trait ตัวละครกันเลยดีกว่า เมื่อ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราโดนศัตรูโจมตีเนี่ย ก็จะลดความเสียหายลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้ผมจะแปลมาให้เข้าใจที่สุดนะครับผม เพราะว่าเกมมันแปลมาค่อนข้างที่จะงงนิดนึงเนาะ มา trait ที่หนึ่งนะครับ สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เมื่อเราเนี่ยโจมตีฝั่งตรงข้ามในเขตธงของเขานะ แล้วก็อันต่อมานะครับ trait ที่หนึ่ง อ่ะ trait ที่หนึ่งอันที่สองนะครับ อันนี้เมื่อเราเอ่อตีศัตรูเนี่ย เออหรือสร้างความเสียหายให้ศัตรูเนี่ยสิบวินาทีต่อหกครั้งเนี่ยเราก็จะ buff เออพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นสิบวินาทีไม่สามารถแสดงผลซ้ำได้แล้วก็ฟื้นฟูเลือดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมรวมถึงเพื่อนที่อยู่ในบริเวณนั้นด้วยนะโอเคนะนี่ผมแปลมาให้เข้าใจที่สุดแล้วนะครับ trait ที่สองนะครับ เอ่อ อันนี้จะถ้าเกิดเลือดเราเนี่ยมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะลดความเสียหาย ลดลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ trait ที่สองอันที่สองนะครับจะลดเวลา cooldown skill สอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อ ทีมของเราเนี่ย ยึดสมบัติได้มากกว่านะครับหรือดึงธงได้มากกว่าศัตรูนั่นเองเนาะ โอเค boost ทีมนะครับสร้างความเสียหายด้วย critical เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ประมาณนี้นะ ก็อาจจะแปลงงงๆหน่อยว่าผมก็งงกับเกมที่มันแปลมาอย่างนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเรามาเล่นในโหมด แปดสิบกันเลยดีกว่า โอเคเป็นด่านใหม่ด่าน Hero Bark ครับผม ที่มันเข้ามาหลายวันก่อน โอเคก็อาจจะเจอบอทนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะ มารีวิวตัวของบาร์กี้ให้ดูแล้วกันว่า ตัวมันเก่งไหมนะครับ คือผมไม่อยากรีบ่อยๆนะครับทุกคนเพราะว่าถ้าเกิดผมรีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่แบบ เล่นอีเวนต์แล้วมันจะไม่ได้แต้มนะ ก็ต้องขออภัยด้วยจริงๆเพราะว่าผมโดนมาแล้ว ไอไอรีหลักอะคือผมตอนนั้นผมผมจะรีวิวตัวใช่ไหม แต่เจอบอทนี้ผมก็รีหลายๆรอบจนแม่งแบบไม่ให้คะแนนอะ ต้องทำใจนะแต่ฝั่งนู้นเขามีแชงไงก็ไม่ต้องห่วงเนาะ แชงเขาโหดอยู่แล้วแหละ ถึงแม้ฮัตจิมันอาจจะไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะ โอเคนะครับ บาร์กี้นี่ก็จะเป็นหมัดสีฟ้านะ นี่ นี่ตัวตลกบาร์กี้ที่เด็กเห็นแล้วยังต้องร้องไห้นะครับ ผมบอกแล้วเนี่ยมันเป็นเจ็ดเทพแล้วเนี่ยอ้าเคาน์เตอร์ว่าวนะแชงโหเอสเรามันสุดยอดว่ะ โอเคนะเดี๋ยวจะใช้ท่านี้นะว่ามันไกลแค่ไหนนะครับโอเคแชงเพื่อนเก่าเพื่อนรัก โอเคแชงมันเคาน์เตอร์ไปแล้วนะครับผมจะบินไปหาแชงปัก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  ปักปักโอเคเก็บแชงไปนะครับ โอเค ไอ้ท่านี้มันอยู่นานอยู่นะแต่ว่ามันผมคิดว่าไอ้ท่านี้มัน perfect dodge ง่ายนะสำหรับ ศัตรูนะ มีฮอกมีฮอกยังไง เฮ้ยเดี๋ยวก่อนโหกดตีไม่ติดว่ะโอ้ย อะไรฮัจจิเราไม่ยุ่งด้วยเราจะเล่นกับไอ้นี่นะเออเอ้ย จะเล่นกับมีฮอกเพราะว่ามีฮอกเป็นเป็นคน โอ้ skill นี่มันปล่อยค่อนข้างที่จะช้านะครับ โอเคเล่นกับมีฮอกดีกว่าเพราะมีฮอกเขาเป็นคนนะครับเอาเฮ้ย โอ้ยชนไม่ถึงหกครั้งนะครับผม โอเคดึงธง เฮ้ยเดินดิโหเดินไม่ค่อยติดอีกแล้วเบื่อเกมเอ้ยเบื่อไอ้นี่จริงๆในโปรแกรมเนี่ย นี่ไงคน โอเคเก็บไปได้ เฮ้ย ไปดึงธงทำไมวะ โอเคผมขอดึงธงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบละ เดี๋ยวเดี๋ยวรอ นี่ไง ถ้าเกิดเราโจมตีเนี่ยมันจะปั๊บให้นะ เฮ้ยอ่ะท่านี้ โอ้โห แล้วมัน perfect dodge ง่ายนะ ผมคิดว่างั้นนะ เฮ้ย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  โอ้โห แม่ง เฮ้ย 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 เกินไป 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 ไม่ว่าจะไม่อยากจะทำนะ แต่ก็ต้องทำว่ะ เฮ้ยเคาน์เตอร์ไปอย่างนั้นอะ โซโลโจโร่นี่คนแน่ๆ ไปเลย ล้มยากกันนะโซโลอะ เอาเฮ้ยติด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  ฮึบ buff เฮ้ย boost ขึ้น โอ้โหเก็บทีเดียวไปเลย นี่โซโลโจโร่เป็นคนนะครับทุกคน อืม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 เก็บอีกหนึ่งเฮ้ย buff พลังโจมตีนะ อืมไอ้แชงเพื่อนรัก เพื่อนเก่า หน่อยไหมเพื่อน เฮ้ยเหมือนมีคน ลงมาทางบ้านปะ เฮ้ยอาหารจานเด็ด เอา perfect dodge ได้ ฮึบอาหารจานเด็ด โหแช้งแช้งเพื่อนรักทำอะไร โอเคนะครับบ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 ับเออ บินไปไม่ถึงนะ โอเค ตอนนี้ก็จบไปนะครับ น่าจะ เอ็ม วี พี ด้วยเนาะนี่แต่ผมคิดว่าตัวมันเนี่ย perfect dodge ง่ายมากนะ เป็นตัวหากินของเลลี่อีกตัวหนึ่งเลย แถมสีแพ้ทางอีกต่างหาก โอเคมาตาที่สองนะครับ โอ้ฝนตกอีกแล้ว มาตกตอนทำคลิปตลอดเลยเว้ย เฮ้ย เจ๋งดิอย่างเงี้ย ฝั่งนู้นเป็นแช้งหมดดำเต็มเลย ไคโดอีก โอ้โหไคโดนี่อาจจะหวดเราตายได้เลยนะ โอเค ฝั่งนู้นมีตัวเต็งๆทั้งนั้นเลยนะ โอเค ถึงจะเป็นบอทแต่ตัวมันโหดนะ จริงๆบอทมันเก่งนะเว้ย บางตัวมันดึงธงเก่งมันคือเก่งเลยอะบางตัวแบบแม่ง ยืนธงยืนยืนกันธงก็คือกันธงเลย อย่างเช่นไอ้หนวดดำเนี่ย ไม่แน่นะ โอเค เห็นไหมทีมก็สมดุลดีนะ แต่ฝั่งนู้นก็น่าจะมีคนด้วยแหละ ดูดูดูจากทรงแล้ว หรือเปล่าวะ ทำไมแบบผมเล่นแล้วมันเจอบอทบ่อยๆเหลือเกิน โอเค แต่บาร์กี้ผู้นี้ไม่เกรงกลัวใครอยู่แล้ว อ้าวแชงเราแม่งปาดวืด ปาดวืด นี่ไงแทงไคโด ตอนนี้เราต้องระวังแชงฝั่งนู้นนะครับ เขาว่ายังไม่มีเคาน์เตอร์มั้ง เฮ้ยเขาไม่ใช้เคาน์เตอร์กับอันนี้มั้ง เฮ้ย บินเข้าไปหาแล้วจ้า เออ เอาเด็กแมนก่อน นี่ชนรัวๆเลย นี่ นี่เห็นว่าพอชนรัวๆเนี่ยเราจะเพิ่ม buff เลยนะ นี่ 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 เฮ้ยเฮ้ยจะมาจะมาจะมา บากี้นี่ตีปกตินี่มันมีมันจะมีการม้วนตัวด้วยเออเฮือไอ้ไนท์แมร์ เฮ้ยคุณเอา skill นี่มันลดเร็วอยู่นะเนี่ย โอเคฝั่งนู้น แชงฝั่งนู้นขอไอ้นี่ละ แชงเพื่อน love นี่ไงแชงเพื่อน love เฮ้ยเอ้าอยู่ไหนสโมเกอร์ นี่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 ชนกำแพงตีกำแพงตีกำแพงตีกำแพงพอเราชนครบประมาณกี่ stack นะมันจะเนี่ยมันจะ buff ให้เนาะ ถ้าเกิดเพื่อนเราหยุดบริเวณนั้นเนี่ยแม่งก็เอ้ยมันก็จะ <laughs> มันก็จะนี่นะมันก็จะ buff ให้ด้วยอือ Smoker Stampede เก็บเลือดก่อนนะโอ้มี lag ด้วย นี่ แต่ว่า bot มันบางทีมันก็หลบเก่งนะทุกคน อันนี้ผมมารีวิวตัวบาร์กี้นะครับไม่ได้มาเล่นโชว์โหดนะ อยากรู้ว่า skill มันเป็นยังไงนะเพราะไม่ค่อยเห็นมีคนเล่นมันเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหนายแม่นายแม่ใจเย็นนะนายแม่ เออบูทเรามาแล้วเดี๋ยวก่อนนะไอมันมันใช้นี่ยัง Black Hole ยัง ดึงธงดึงธง โอเค นายแม่น่าจะไล่อยู่นะ เออแล้วแบบเนี้ยเนี่ยคือถ้าเกิดเราอยู่ในปราสาทเนี่ยมันจะไม่เห็น ธงข้างนอกเนาะแล้วเกิดเราอยู่ข้างนอกเราก็ไม่เห็นธงข้างในนะ นี่ไง Black Hole เรียบร้อยแล้วเออ เอ้ย Black Hole ใช่ไหมไอ้หนวดดำ เอ้ยเอ้ยไม่ยุ่งกับบิ๊กมัมดิอ่าโอเค ยี่สิบวิสุดท้ายนี่น่าจะทันนะ เราไม่ต้องมาซีเรียสนะเพราะว่าเจอ bot เนี่ยเราสามารถเราตัวละครได้มาพุ่งมาแล้วเอาดิหลินหลินชาลอตหลินหลิน ชาลอตหลินหลิน จี เก็บไปได้หนึ่งตัวเฮ้ย ฮือไอ้ลูฟี่ อือหือมันจะตายเร็วเออเฮ้ยมันเล่นสนุกดีนะไอ้บาร์กี้เนี่ยเฮ้ยโอเคท้าท้ายนะครับโอ้โห bot เขารู้สึกว่าจะโหดกว่าตลอดเลยนะทำไม bot เรามันเออให้ให้หมอยเมียครับ ให้มาพอๆกันไม่ได้เหรอ นี่ฝั่งผมไม่มีแชงค์ไม่มีหนวดนะ bot เนี่ย มีแต่ตัว meta เก่าๆนะครับ โอเคไม่เป็นไร อืม เดี๋ยวเรา จะเก็บแชงค์ให้ดูแล้วกัน แต่ผมคิดว่าบาร์กี้เนี่ยมันใช้ skill ก็เหมือนกับเด็กนะคือเราต้องกะจังหวะการใช้ skill ให้ดีนะครับ แต่จริงๆเนี่ยมันใช้ skill สองที่มันพุ่งมาเนี่ยมันทำให้ศัตรูเนี่ย ชะงักนะครับ แนะนำเนี่ยคือเรากดค้างอ่ะไม่ต้องกดเดินก็ได้นะปล่อยให้มันพุ่งชนติดกำแพงมาเลยผมว่ามันน่าจะได้นะเนี่ย ฮึบ คิงนคอบบ้าเหรอนี่ไงโดนไปดิ อุ้ยเจ็บนะน่ะ นี่ไงนี่ไงอันนี้คนแน่ๆไออะไรวะ เฮ้ย อย่ายุ่งนะอย่ายุ่งอย่ายุ่ง แป๊บนึงนะเราต้องใจเย็นนะเพราะว่าฝั่งนู้น <laughs> ตัวโหดกว่าเยอะ แชงเคาน์เตอร์ยังเฮ้ยแชงเคาน์เตอร์ละ เคาน์เตอร์ว่าวเลยนะแต่ไอ้ลูฟี่นี่มันอยู่ในระยะแชงเพื่อน love นี่นี่นี่ ว่ามันทำให้ชะงัก เนี่ยมันทำให้ชะงักเพิ่ม buff ละ นี่นี่นี่เพิ่ม buff แล้วก็ตีเออผมว่ามันตัวที่มันเป็นตัวที่เล่น ค่อนข้างที่จะดีเลยแต่ว่ามันก็อย่างที่ว่าแหละ skill มันก็ก็ perfect dodge ได้ง่ายนะ แบบเลลี่ชอบเลยโดยเฉพาะ skill หนึ่งเนี่ยแบบปล่อยไปเนี่ยมีลีลาให้นะแต่มันเล็กไงมันมองเห็นยากนะ แล้วก็ไอ้ท่าสองเนี่ย perfect dodge ง่ายแน่เลยพุ่งเข้าไปหาแม่งอะไรเงี้ย เฮ้ยพุ่งไปหามันเลยโอ้ขอโทษครับ คำหยาบนี่เยอะสุดๆไปเลยเอ้ยโซโลสองเป้เอ้ยสอง <laughs> สองดาวดิ อะไรอะไรอะไรนี่ไงตีหนึ่งสองก็ได้นะเดี๋ยวก่อนตีหนึ่งสองโชว์ก่อนปกติผมไอ้นี่นะ หนึ่งสองอ้าวเฮ้ยหลบหลบหนึ่งสองเห็นว่าเราตีเออ ถ้าเราตีปกติหกครั้งนี่ก็ได้นี่หว่าใช่ปะ เฮ้ยเฮ้ยโซโลสองสองดาวมันขัด skill <laughs> คูมะปะ นี่ไงโดนสองไปดิเฮ้ยคูมะไม่ล้มด้วยอืม boost มาไปแล้วเออ เออ skill ก็ถูกขัดได้เลยนะ เฮ้ยมาหาสเต็กแมนดีกว่า โอ้โหไคโดแม่งหวดมันมีเหล้า โอ้โหไคโดแม่งสุดยอดเลยว่ะ เฮ้ยจริงๆเนี่ยผมไม่ได้อยากเล่นเพลหน้านะเพราะว่ารีวิวไปแล้ว อืมก็สักหน่อยก็ได้อะ โอเคโดนไคโดอยู่ อ่าทำอะไรไม่ได้นอกจากตึงธงนะครับ โอ้สีแพ้ทางอีก อ้าวโดนโดนผีเรื่อยๆอ้าวโดนผีเรื่อยๆแล้วอ้าวอ้าว อ้าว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 ไคโดเฮ้ยอย่ากินเหล้าดิ โอ้โหมันฟาดทีละเจ็ดพันห้าพันเราตีเข้าทีละหนึ่งละสิบเนี่ยโอ้โหบ้าไปแล้ว ผีสังผีสัง เอือผีสังแม่งมาช้า โอเคเนาะ skill ของตัวละครบาร์กี้ก็ประมาณนั้นนะครับ โอเคเนาะก็ได้เห็นแล้วนะว่าตัวบาร์กี้มันเก่งหรือ หรือว่ามัน skill มันไม่ค่อยดีหรือยังไงเนี่ยทุกคนก็เมนไม่ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่าเล่นสนุกดีนะแต่ว่ามันเป็นตัวหากินของเออเลลี่เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรา ไปจบคลิปกันดีกว่า โอเคเป็นยังไงบ้างครับกับการที่มาเล่นตัวละครเจ็ดเทพเจ็ดเทพโจรสลัดบาร์กี้นะครับผมตอนนี้ก็ไม่ได้เป็นเจ็ดเทพกันแล้วนะเพราะว่าถูกยกเลิกเฮ้ย ถูกยกเลิกระบบเจ็ดเทพไปที่เรียบร้อยแล้วนะทางทหารเรือเขามีอาวุธเด็ดนะครับ โอเคนะเดี๋ยววันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะว่าเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมขอ ไปคิดตัว จะมารีวิวต่อนะครับเพราะว่ารหัสหลักผมเนี่ยก็มีตัวที่รีวิวได้อยู่เยอะอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาตัวอะไรมารีวิวดีรอรีแลงค์พรุ่งนี้แล้วกัน โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
高速域夢見てしの祭り乗れずに溶けてしょうがでも今日は力尽きたら来世までごきげんよう。